คุณพระอีพ่ออีแม่ข่อย ไป หยุม ระบบหยุมหากี เดี๋ยวนะ แม่จะไม่ยกนะ แม่จะทำอย่างนี้เอา นี่ น้อยๆ นี่ เผื่อได้กินเองนะ โอ้โห คนเอ้ย คิดดู ออเดอร์เยอะมาก ขนาดคุณพ่อแกยังไม่ตัดขาเลยวันนี้ แกบอก ออเดอร์มันเยอะ มันต้องได้เห็ดก่อนที่รัก ว่าซั่น รู้ตัวอีก มื้อนี้ข่อยละมีความสุขหลาย แต่ว่ามาติดตรงที่งอแง จะไปด้วยทุกที่ ไม่ยอมให้แม่แป้งเข้าป่าลึก ถ้าอยากได้เห็ดขายมันต้องเข้าป่าลึกนะทุกคน น่าสงสารลูก แม่ไม่อยากให้แกเข้า แม่อยากให้แกหาตามทาง รอแม่ แล้วมันเข้าลึก มันเดินไกล มันเดินเข้าไปลึกไปไกลนะ แกแบกลูกค่ะทุกคน น่าสงสาร น่าสงสาร ทั้งสงสารทั้งหมั่นไส้ มันคือหน้ามึนน่ะ แม่บอกว่าให้เก็บข้างๆ กับลูก จะได้ไม่ต้องแบกลูก ลูกจะได้ยืนรอข้างทาง ยอมแบกลูกค่ะทุกคน ให้แต่ได้เข้าป่านำเมียพี่น้องเอ๋ย เนื้อโตนพอหนังแค้นคัก คือไอ้เรื่องรักเมียหวงเมียเนี่ยที่หนึ่งเลย เขาบอกเลยจริงๆ แล้วเหตุผลเขาก็แบบน่ารักน่ารัก เขาบอก ถ้าเธอล้ม เธอเป็นอะไรไป ใครจะช่วยเธอ ว่าซั่น เออ น่ารักแฮง แล้วฉันก็ไม่รู้เลยว่าเธออยู่ตรงไหน ถ้าเธอเป็นอะไรไป ว่าซั่น ไปด้วยกันนี่แหละ ว่านะ เหตุผลเขา พี่น้องเอ้ย ลูกเปิดเทอมอะ ที่เก็บเห็ดที่สะสมมา พี่น้องเอ้ย หมด ซื้อเสื้อกันฝน ซื้อรองเท้า ซื้อของทั้งของลูกคนโต ลูกคนเล็ก แพงมากค่ะทุกคน เสื้อกันฝนเด็กน้อย แล้วก็บูท แล้วก็รองเท้า แล้วก็กางเกงกันฝนเนี่ย เอี่ยมเอิมอะไรเขาเนี่ย โอ้ย เปิดเทอมทีพ่อแม่นี่จนไปเลยจ้ะ แล้วเด็กฝรั่งโตไวมากทุกคนเอ้ย ทำไมมันตัวยืดเร็วขนาดเนี้ย ทุกคนจ๋า คือมาหลายคักแท้ คนจะหมานเนาะ คนจะหมานเดินขอบๆ ก็หมาน บาด เบิ่งเหลือโตนคักบักหล่าเอ้ย สู้คักสู้แน่แต่ เอาขามาให้ได้เด้อ Come, come, baby, come. Hey, Ken. Oh, hey, Jack.
Hello.
Hey, Ken เธอดู <laughs> หลงแล้วเมื่อยหลาย เรียกชื่อผัวเป็นลูก เรียกชื่อลูกเป็นผัว